สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับลุงพลฝากถึงคนไลฟ์สดด่านะครับลั่นจบป .6 ก็ไม่เคยดูถูกใคร ลุงพลนะครับสุดอัดอั้นนะครับลั่นถึงคนที่ไลฟ์สดนะครับที่ใส่ความเท็จนะครับ ถึงตนนั้นจะจบแค่ป .6 นะครับแต่ไม่เคยดูถูกเหยียดหยามใครเตรียมปรึกษาทนายดำเนินการเพื่อให้หยุดสิ่งที่ทำลายศักดิ์ศรีคนอื่นนะครับ หลังคดีน้องชมพู่นะครับเสียชีวิตอย่างปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟพื้นที่บ้านกกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารยังมืดมนไร้คำตอบว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องทำให้เด็กหญิงวัย3 ขวบเสียชีวิตและกลายเป็นว่าทุกคนในหมู่บ้านนั้นรวมทั้งบุคคลใกล้ชิดตกเป็นผู้ต้องสงสัยไปหมด และหนึ่งในนั้นคือลุงพลหรือชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่นะครับก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยแต่สุดท้ายกลายเป็นเรื่องพลิกผันนะครับเมื่อลุงพลนั้นกลายเป็นซูเปอร์สตาร์มีแฟนคลับจำนวนมากมี งานโชว์ตัวนะครับแบบแพ็คคู่กับป้าแต๋นเป็นภรรยา แต่แน่นอนนะครับว่าเมื่อมีคนรักย่อมมีคนเห็นต่างล่าสุดนะครับเริ่มมีกระแสโจมตีลุงพลนะครับออกมาเป็นระยะระยะนะครับ และถึงกับแบนสินค้าที่ลุงพลไปเป็นพรีเซนเตอร์แต่ที่หนักไปกว่านั้นนะครับมีการไลฟ์สดใส่ความเท็จนะครับ และต่อว่าต่อขานลุงพลจนเสียหายนะครับ ความคืบหน้าเมื่อวันที่ 12 กันยายนนะครับ ชัยพลวิภาหรือลุงพลนะครับเปิดเผยกับ Daily News Online นะครับว่า กรณีนะครับมีคนไลฟ์สด เอาความเท็จนะครับมากล่าวหาตนนะครับ ตนจะทำการปรึกษาทนายความและผู้ใหญ่นะครับ ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะดำเนินการอย่างไรให้เหมาะสมกับที่คนไลฟ์สดกล่าวหาตนทั้งที่ไม่เป็นความจริงนะครับ เพื่อให้เขาได้หยุดพูดหยุดทำในสิ่งที่ทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนอื่นนะครับ สำหรับตนนะครับไม่ทราบเรื่องของข้อกฎหมายจึงต้องปรึกษา ผู้ที่มีความรู้ก่อนนะครับเพื่อขอคำแนะนำ การที่เขาอ้างว่าหากินกับศพหากินกับการตายซึ่งคำพูดนี้ มันหนักมากที่ผ่านมาผมถูกกล่าวหาแต่ผมก็ต่อสู้ ตามกระบวนการ มาตลอดเรื่อง รับบริจาคผมเองก็ไม่เคยเปิดรับ สามารถตรวจสอบได้ส่วนที่บอกว่ามีบริษัทไฟแนนซ์มาทวงหนี้ ผมที่บ้านนั้นยืนยันว่าไม่เป็นความจริงสิ่งเหล่านี้ผมถูกกล่าวหาทำให้ความรู้สึกของเรานั้นเสียหายผมไม่เคยไปก้าวก่ายสิทธิส่วนตัวของเขาหรือของใครผมทำงานเพื่อหาเงิน หารายได้มาจุนเจือครอบครัวแค่เปลี่ยนสถานที่ทำงานจากสวนยางเท่านั้นลุงพลกล่าว อีกว่าดังนั้นต้องขอคำแนะนำ กับทนายเพื่อขอให้ช่วยเหลือว่าควรดำเนินการอย่างไรสำหรับคนไลฟ์สดตนเองก็อยากรู้ว่าทำไมเขาต้องออกมาพูดอย่างนี้เขามีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำสูงแต่เหมือนไร้ความคิด เอาคำพูดมาย่ำยีคนอื่นตนไม่ได้ไปขอข้าวเขากินถ้าอยากรู้ความจริงก็ให้มาบ้านถ้าอยากรู้ความจริงว่าลุงพลป้าแต๋นเป็นคนนิสัยอย่างไรก็ให้มาสอบถามกันที่บ้าน ที่บ้านตนนั้นมีน้ำแช่เย็นไว้ตลอดดังนั้นถ้าอยากรู้ความจริงก็ควรมาสอบถามกันแต่ไม่ควรไลฟ์สด ทำร้ายคนอื่นอย่างเลือดเย็น ถึงแม้ผมจะจบป.6 แต่ ไม่เคยดูถูกเหยียดหยามใครผมแค่ไปทำงานเพื่อหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว คุณรู้หรือไม่ว่าการที่ผมบอกว่า ผมได้รับค่าจ้างเป็นแสนเป็นล้านนั้นมันไม่มีและแม้ว่าถ้าหากผมจะได้ค่าจ้างครั้งละ 5,000 ผมก็ไม่เคยที่จะบอกใคร ลุงพลกล่าวสวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับ จากเพจ Facebook สิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะครับหรือเพจของทนายตั้มนะครับได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วันจันทร์ที่ 14 กันยายน 2563 เวลา 13 นาฬิกาที่ศาลอาญาลุงพลฟ้องนายอัจฉริยะหรือธัญเทพหรือ ระเนศหรือโรจน์ทวีเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมไลฟ์สดใส่ความว่าลุงพลเป็นหนี้ธกส.หนีไฟแนนซ์ซึ่ง ไม่เป็นความจริงแล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องพูดประจานเรื่องส่วนตัวให้ลุงพลนั้นเสียหาย แถมยังพูดชักจูงให้คนเข้าใจว่าลุงพลน่าจะเป็นคนร้ายในคดีน้องชมพู่อีกด้วย โดยก่อนหน้านี้นะครับ ทางเพจของทนายตั้มนะครับก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ก่อนโพสต์ไม่คิดพอทัวร์ลงลบสะเกลี้ยงวันนี้ลุงพลกับป้าแต๋นบ้านกกอก จะเดินทางมาหาผมที่สำนักงานเพื่อปรึกษาในการดำเนินคดี บุคคลที่ไลฟ์สดกล่าวหาลุงพล ให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นฆาตกร แถมชอบดิสเครดิตคนอื่นขุดเรื่องลุงพลเคยเป็นหนี้ออกมาประจานซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับคดีเลย ไอ้ที่พูดว่าไม่แน่จริงไม่อยู่มาถึงทุกวันนี้อันนี้ก็พูดไม่หมดทำไมไม่บอกลูกเพจไปด้วยว่าที่อยู่มาได้ทุกวันนี้เพราะ ขอเลื่อนคดี อ้างทนายติดคดีอื่นบ้างละ ยังไม่มีทนายบ้างละแล้วถูกดำเนินคดีมีมูลไปกี่เรื่องแล้วอยู่ในศาลเก่งให้ได้สักครึ่งของตอนโพสต์ตอนไลฟ์สดบ้างนะนายอัจฉริยะหรือโรจน์ทวีหรือธัญเทพหรือระเนศหรือยุทธ คนอะไรเปลี่ยนชื่อบ่อยจริงๆนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับว่าได้แสดงความคิดเห็น ไว้กันอย่างไรบ้าง โดยทนายตั้มนะครับได้มาโพสต์อีกนะครับในคอมเมนต์ของตัวเองว่าที่ลุงพลเจาะจงมาหาผมเพราะเห็นว่าผมนั้นถนัดคดีลุงลุงใช่ไหมครับโดยได้แนบภาพของลุงจรูญกับทนายตั้มไว้นะครับ ต่อจากนั้นก็ได้มาเม้นอีกนะครับว่าเนติไก่ย่างไม่ต้องพยายามโทรหาคนข้างตัวลุงพลนะยังไงเขาก็คงไม่ไปจ้างหรอกทนายมีฝีมืออยู่ที่ไหนลูกความก็จะตามมาเองไม่ต้องโทรมาขอทำคดีหรอกน่าสมเพชนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นจากประชาชนท่านอื่นนะครับ สุดยอดครับพี่ช่วยเหลือประชาชนโตมาผมจะเรียนกฎหมายจะได้ช่วยเหลือประชาชนที่ยากจนไม่มีเงินสู้ความได้ คนถัดมานะครับบอกว่าสงสารลุงพล คนถัดมานะครับก็บอกว่าตั้งแต่แกโดนกล่าวหาว่าเป็นผู้ต้องสงสัย ไม่เคยเห็นแกพาดพิงด่าใครเลย มีแต่คนว่าลุงพลฝ่ายเดียวโจมตีฝ่ายเดียว คงไม่คิดว่าแกจะสู้รบกับใคร คราวนี้แกคงทนไม่ไหวจริงๆคนถัดมานะครับบอกว่าจัดเลยค่ะลุง ลุงแค่ผู้ต้องสงสัยไม่ใช่ผู้ต้องหาลุงมีสิทธิ์ปกป้องตัวเองไอ้พวกปากดีจิตใจคับแคบจัดไปค่ะคนถัดมานะครับบอกว่าการพูดถึงลุงพลกับการตายของน้องชมพู่นั้นมันทำให้คนฟังเข้าใจว่าลุงพลมีส่วนในการตายของน้องชมพู่เพราะเงินบริจาคหรืออะไรก็ตามที่ได้จากการตายของน้องซึ่งถ้าคิดตามจริง ใครควรจะได้รับประโยชน์เหล่านั้นไม่น่าจะใช่ลุงพลเพราะพ่อแม่น้องก็มีคนมานะครับบอกว่าลุงโดนคนอื่นว่า ดูถูกมาเยอะ ลุกขึ้นสู้บ้างนะลุงถ้าคดีจบไม่ใช่ลุงใครที่ว่าลุงฟ้องให้หมดเลยนะคะ คนเหมือนกันไม่มีสิทธิ์มาดูถูกสู้ๆนะคะลุงพลป้าแตน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับของทางฝั่งลุงพลนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับต้องขอบคุณเครดิตข้อมูลจากทางเพจของทนายตั้มด้วยนะครับ